หมอเต้คะคนไข้ฝากถามค่ะว่า
ครับ
เจ็บแล้วก็ชาจากโรคหมอนรองกระดูกคอแล้วก็หลังทับเส้นประสาทเนี่ยนะคะมันนานมากรักษามาทุกอย่างแล้วค่ะ
อืม ครับ อืม
คุณหมอเต้มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อืม อืมถ้าคนไข้ไปรักษามาทุกอย่างแล้วเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้น ลองมารักษาที่นี่ดูนะครับ ที่เนี่ยที่คลินิกอะใช้เทคนิคเฉพาะตัวคล้ายเทคนิคผ่าตัดเทียมก็คือตรงหมอนรองกระดูกที่ปิ้นออกมาเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยในการดันหมอนรองกระดูกให้กลับเข้าที่เดิม ส่วนคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือทับเส้นประสาทนะครับจะมีกล้ามเนื้อแข็งเกร็งกับพังผืดไปยึดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะเลยครับ อย่างเช่นเป็นหมอนรองกระดูกคอจะมีกล้ามเนื้อแข็งเกร็งกับพังผืดยึดที่คอบ่าไหล่แขนมืออย่างนี้เนาะ ส่วนที่ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกหลังจะมีกล้ามเนื้อแข็งเกร็งพังผืดยึดที่ เอวสะโพกขาน่องเท้าครับทีเนี้ยวิธีการรักษาที่เนี่ยสามารถจะใช้เครื่องมือที่ออกแบบมาในการที่จะกดเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งเกร็งกับพังผืดอะขาดและสลายตัวไปได้ครับ เมื่อกล้ามเนื้อแข็งเกร็งพังผืดขาดสลายตัวไปอาการของคนไข้เนี่ยก็จะเบาขึ้นเลยครับทั้งอาการปวดตึงชาอ่อนแรงเนาะเออยังไงถ้าไปรักษามาทุกที่เราไม่หายยังไงลองมาที่นี่ดูนะครับที่นี่ช่วยได้ครับ